ฉลองนะครับ นี่คือฉลอง นับ ฉลองปีใหม่ครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เอ้ยสวยเหนื่อย สวยไหมนะ อ่านะครับ <coughs> นับถอยหลังนะครับนับถอยหลังนะปีสองพัน ยี่สิบนับถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ศูนย์สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ ชีวิตของผมรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับดูพระจันทร์นู่นเลย พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ปีใหม่สวยว้า ไชโยนะครับขอให้ผมรวยๆนะขอทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก้าวหน้าทุกอย่าง นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกทุกคนเด้อ นะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ อ่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่งามที่ไม่ เหมาะสมนะครับขอให้ผ่านไปกับปีเก่านะครับปีใหม่แล้วขอให้เรา มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเอาเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับและครอบครัว เจอสิ่งดีๆเข้ามาในสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่นั่นคือนะครับโอ้โห ยังมีนะครับ อืม อย่างนี้นะครับอ่ะ จุดดอกแรกนะครับมันเป็นดอกแรกของปีเลยเมื่อกี้นะครับหนุควัน นู่นเลย อ่ะ นี่ไง นะครับดอกที่สองของปีนะ อ่า ขอเจริญก้าวหน้าครับขอบคุณพระเจ้าอาเมนนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับขอให้สมหวังทุกประการเด้อนะครับนะ ขอพระเจ้าอวยพรในคุ้มครองพวกเรา สิ่งไหนที่ ไม่ดีไม่งามนะครับสิ่งไหนที่มันผิดก็จะทำนะครับ ให้ลบล้างให้ พ้นให้หลุดให้พ้นไป กับปีเก่านะครับปีใหม่แล้วเรา มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิตนะครับสำหรับคนมีครอบครัวก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับคนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ความจนความ ซวยความไม่ดีต่างๆก็ขอให้ไอ ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะครับให้ไปอยู่กับปีเก่านะครับปีใหม่เข้ามาแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างด้วยนะครับผม ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุ้มครองทุกคนด้วยเถิด นะครับ เจอกันครับเรานับ ถอยหลังกันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ อ่านะครับวันนี้มันมีเก็บตกนะครับ นี่นะครับ เจอกันใหม่นะครับอ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่เห็นเลย แป๊บนึง
ไหนดูหน่อย
อยู่นี่
หนูมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่ะหันหน้านี่
หายากมาก
เอาเจ๊มา บาย